สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ ที่ถนนบรรทัดทอง ถนนคนกิน ถ้าคุณมาเส้นนี้ คุณต้องล้างท้องมาเลยฮะ คุณต้องมากินข้าวตั้งแต่มื้อเช้ามื้อเที่ยง ให้มากินมื้อเย็นที่ตรง ถนนบรรทัดทอง เพราะว่าที่นี่อาหารเยอะมากครับ ทั้งสองฝั่งเลยทั้งซ้ายทั้งขวา ร้านอาหารเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น คนไทยคนญี่ปุ่นคนจีนคนต่างชาติฝรั่งบางค่า มีแต่ต่างชาติทั้งนั้น แล้วก็มีแต่วัยรุ่นเยอะแยะไปหมด มาหาของกินที่นี่ ของกินมากมายก่ายกอง ท่านผู้ชมก็ ว่างๆก็ แวะมาลองกินลองทานดูนะ ก็น่าจะอร่อย เพราะว่าแต่ละร้านค้าเนี่ยมีลูกค้านั่งรอที่หน้าร้านเป็นแถว นั่งต่อคิว มีทั้งอาหารคาวหวาน มีทุกอย่างเอาง่ายๆของกินเยอะแยะไปหมดทั้งซ้ายทั้งขวา จะกินแบบไหนล่ะ มีเลือกทุกอย่าง ถนนบรรทัดทองนะครับท่าน ผมถ่ายบรรยากาศไม่ดูทั้งซ้ายขวาดูแต่คนเยอะแยะไปหมด ไม่รู้จะไม่รู้จะไปกินร้านไหนมันเยอะไปหมดเลือกไม่ถูก ถนนเส้นนี้เขาเรียกว่า ถนนคนกิน ไม่แพ้เยาวราชเลยนะ ไม่แพ้เยาวราชเลยฮะ รถลาก็ติดมั่งคั่ง คนมากินข้าวกินปลากัน ถ้าท่านผู้ชมจะมากินมาทานมาลองทานดูก็พยายาม ไม่ต้องเอารถมานะ ให้ขึ้น บี ที เอส มา ให้มาลงที่สถานี สนามกีฬาแห่งชาติ แล้วก็เดินมาหน่อยนึง สะดวกสบาย ไม่ต้องมาหาที่จอดรถ ที่จอดรถมันก็มีแต่มีน้อยรถก็ติด แต่ก็ห้ามมาจอดข้างถนนนะ ถ้าจอดเมื่อไหร่ก็โดนล็อกล้อทันทีเสียค่าปรับเป็นพันบาท เดี๋ยวจะกินข้าวแพง <laughs> ท่านผู้ชมเรามากินเลยนะให้มาช่วงเย็นนะ หกโมงถึงเที่ยงหกโมงเย็นน่ะ เริ่มมาได้เพราะร้านค้าส่วนมากจะเปิดช่วงเย็น หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนที่หนึ่งที่สองนั่นแหละ หรือไม่ก็บางร้านก็เปิดทั้งคืน เพราะเส้นนี้ส่วนมากจะขายกลางคืนกัน กลางวันก็มีแต่ไม่ค่อยไม่เยอะนะส่วนมากกลางกลางคืนเยอะ กลางวันมีน้อย แนะนำให้มาช่วงกลางคืนนะ สักหนึ่งทุ่ม จนถึงตีหนึ่งตีสองนั่นแหละ ของกินมากมายก่ายกองทัพท่าน ถ้ามาเส้นนี้ไม่ผิดหวัง คุณล้างท้องมาเลยฮะ ถ้าเกิดคุณไปกินถ้าเกิดว่าคุณไปกินข้าวมาเนี่ยมาถึงนี่ก็กินไม่ได้ก็โอ้โหเสียเปรียบ เดินพักผ่อนหย่อนใจ ถ้ามาเส้นนี้แล้วมากินอย่างเดียว กินเท่านั้นนะ กินเสร็จก็ไปเที่ยวต่อ สถานบันเทิงก็เยอะแยะแถวนี้ มันใกล้กับ สีลม ใกล้กับสีลมใกล้กับสุรวงศ์ ถ้าใครชอบเมื่อคืนก็ไปเที่ยวต่อที่สีลม สุรวงศ์ สถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะ ตรงบรรทัดทองก็มีที่เที่ยว มีตั้งหลายร้าน ไม่ว่าจะเป็นเทคบาร์ครับ มีหลายร้านแถวนี้ ท่านผู้ชมลองมาดูนะฮะ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ลองกินลองทานดู แต่คนเยอะมากร้านค้าแต่ละร้านเนี่ยนั่งรอแถวทุกร้านเลยผมดูสังเกตดูนะ นั่งรอเป็นแถวทุกร้านเลย ก็ท่าทางจะอร่อยนะ ถ้าไม่อร่อยถ้าไม่อร่อยเขาไม่นั่งรอกินหรอก ทั้งซ้ายทั้งขวาท่านผู้ชม มองไปมองมาก็อิจฉาร้านค้าเขาขายดี เหมือนเทน้ำเทท่า ถ้ามันขายของดีอย่างนี้ก็เศรษฐกิจดีอย่างนี้ก็มันก็โอเคแล้ว เจ้าของร้านยิ้มแย้มเบิกบาน